ผาแดง แหล่งรอยเลื่อน ขอบเปลือกโลก อยู่ตรงบริเวณบนเขาทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 12 ตำบลปากช่อง อำเภอหล่มสัก ผาแดงและจุดชมวิวภูผาแดงเป็นพื้นที่ที่มีความสูงมากอีกแห่งหนึ่ง ของเทือกเขาฝั่งตะวันออกของแอ่งเพชรบูรณ์ ตัวผาแดงเป็นชั้นหินทรายแดงสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 800 เมตร บริเวณจุดชมวิวเป็นลานหินเรียบอยู่ด้านบนของผา ผาแดงเป็นหินทรายแดงหมวดหินภูพาน กลุ่มหินทรายแดงโคราช อายุราว 120 ถึง 100 ล้านปี ที่วางตัวของชั้นหินเกือบขนานกับแนวระนาบและเกิดเป็นหน้าผา เนื่องจากการยกตัวของเปลือกโลกอินโดไชน่า จากยอดผาแดงนี้เองเป็นจุดที่สามารถมองเห็นหลักฐานของรอยเลื่อนมีพลังเพชรบูรณ์ ที่วางตัวไปตามเทือกเขาในแนวเกือบเหนือใต้ การเดินทางสามารถมองเห็นได้ที่จุดชมวิวที่อยู่บนเขา ทางไปน้ำหนาว ริมทางหลวงหมายเลข 12 และสามารถเดินขึ้นไปที่บนยอดหน้าผาได้ โดยผ่านทางศาลเจ้าพ่อผาแดง หรือขับรถเข้าทางบ้านวังยาวทะลุหมู่บ้านไปทางเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูผาแดง เดินขึ้นบันไดไป ทางชันพอสมควรแต่ไม่ไกลมาก